เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy Y6 โทรศัพท์มือถือรุ่นกลาง Exclusive เฉพาะเกาหลีรองรับ 5G พร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลักที่ชัดมากในราคา 9,300 บาท เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y22 ครบด้วยชิปเซ็ต gaming Helio G85 พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล บอดี้พรีเมียมแบบกันน้ำ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Samsung เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Galaxy Y6 ในประเทศเกาหลีใต้ ในเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในฐานะรุ่นต่อยอดของ Y5 ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ปีที่แล้ว Samsung Galaxy Y6 เป็นสมาร์ทโฟน 5G ระดับเริ่มต้นที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลเป็น LCD 6.5 นิ้วให้ความละเอียด HD+ สัดส่วน 20:9 refresh rate สูงถึง 90 Hz ในตัวของด้านหน้าจอนั้นจะมีการดีไซน์ติ่งทรงหยดน้ำให้กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหลังจะมีกล้องทั้งหมด 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มาโคร 2 Depth Sensor 2 และไฟแฟลช LED สเปคภายในของ Galaxy Y6 รุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 Android 12 RAM 4 GB ROM 128 กับ Memory ที่สามารถเพิ่มได้ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นอกจากนี้ยังรองรับ Dual SIM 5G Wi-Fi 802.11 Bluetooth 5.0 มี GPS และ NFC พอร์ต USB Type C และช่องหูฟัง 3.5 เมล หากรู้สึกคุ้นๆแล้วนะครับ ดีไซน์ของสเปคในข้างต้นเนี่ยก็ไม่แปลกไปจาก Galaxy Y6 รุ่นเดียวกับ Galaxy A13 ที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปไม่นานนั่นเอง ก็น่าจะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ ในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 6,999 บาทนะ ในเกาหลีอยู่ที่ 349,000 วอนนะครับหรือประมาณ 9,300 ก็คือแบบสเปคคล้ายกันแต่ว่าแพงขึ้นเวลาขายในเกาหลีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เรานำฝากกันนะครับ
If you want to fly, then give up everything that weighs you down.
หลังจากที่มีเบาะแสของโทรศัพท์มือถือตระกูล Y Series นะครับ อย่าง vivo Y 22 ไปเมื่อวันก่อนนะ ล่าสุดได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่ประเทศอินโดนีเซียก่อนแล้วนะครับ ภายใต้สโลแกน All Fun in One vivo Y22 ชูจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่เรียกว่า Flat Frame ขอบโค้งมนนะครับ 2.5D ในส่วนนี้จะมีฝาหลังผิวสัมผัสแบบด้านเป็นกระจายไร้เฉดสีพร้อมกับลวดลายที่สะดุดตา ด้วยเทคโนโลยี Crystal Line Matrix นะครับ Matter นะ รวมถึงในเรื่องของการป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ รอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดี ป้องกันน้ำกันฝุ่น IP54 ด้วยติดตั้งกล้องหลังทั้งหมด 2 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลกับ 2 ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วย ดีไซน์สวยดีนะครับ เจ้าตัว vivo Y22 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบทรงหยดน้ำนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์ เป็นแบบ HD Plus Sunlight Screen 6.55 นิ้วความละเอียด HD Plus ความสว่าง 530 nit นะครับ สามารถที่จะใช้งานกลางแจ้งได้เป็นอย่างดี ชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 Multi Turbo 5.5 จับคู่กับ RAM 6 GB Extended RAM 2.0 เพิ่ม RAM อีก2 GB ครับ ROM 128 กับ micro SD card ที่รองรับถึง1 TB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 18 วัตต์ Fast Charging ในเรื่องของ OS เป็น Funtouch OS 12 vivo Y22 มี 3 สีครับ ได้แก่สีน้ำเงิน สีเหลืองไร่เฉดสี สีเขียวอ่อนนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,399,000 รูเปียนะครับ หรือประมาณ 5,900 บาท ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในบ้านเราในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่าเซเว่นชิคที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง 4.9 เต็ม 5 คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ